ดูรถก่อนได้นะคะ รถสภาพดีอยู่เลยนะคะ เป็นรถที่ขับเองเลยค่ะ ขายรถนะคะ ดูรถก่อนได้นะคะคุณคะมาดูรถก่อนได้นะคะ รถสภาพใหม่ๆเลยค่ะ รถดีเพิ่งขับได้ไม่นานเลยนะคะ
ขายรถเหรอครับ งั้นผมขอดูรถ ขอเช็คสภาพรถก่อนนะครับ
ได้เลยค่ะ น้องคะ รถพี่เป็นไงบ้างคะ
พี่ครับ สภาพรถของพี่เนี่ยก็ถือว่ายังดีอยู่นะครับ ถ้า500,000พี่โอเค รถคันนี้ผมเอาเลยครับ
แค่500,000เองเหรอคะ ตอนพี่ซื้อรถคันนี้มา900,000กว่าบาทเลยนะคะ น้องให้พี่แค่500,000มันน้อยเกินไปหรือเปล่า
พี่ครับ รถมือสองอะราคามันไม่สูงหรอกนะครับ ถึงแม้ว่าพี่อะจะเพิ่งเอาออกมาจากศูนย์ก็ตาม ถ้าพี่เอามาขายต่อ ราคามันก็ตกอยู่ดีครับ
น้องคะ แต่ว่ารถคันนี้พี่เพิ่งขับได้ไม่นาน แล้วน้องก็เช็คสภาพรถดูแล้ว มันไม่มีปัญหาอะไรไม่ใช่หรอคะ น้องเพิ่มให้พี่อีกหน่อยได้ไหม พี่จำเป็นต้องใช้เงินจริงๆ ไม่งั้นพี่คงไม่ขายรถคันนี้หรอก
ได้ครับ ถ้าอย่างนั้น ผมเพิ่มอีก50,000แล้วกัน เป็น550,000ราคานี้พี่โอเคไหมครับ
ทำไมเพิ่มให้แค่นิดเดียวล่ะ
ถ้าอย่างนั้นน่ะ พี่ก็ลองเสนอราคาที่พี่อยากจะขายให้ผมมาสิครับ
งั้นพี่ขอ700,000ได้ไหม
700,000แล้วเหรอครับ ราคานี้อ่ะมันปล้นกันชัดๆ ผมให้ไม่ได้หรอกครับ ราคานี้อ่ะ
เดี๋ยวก่อนค่ะคุณ เพิ่มให้อีกหน่อยนึงได้ไหมคะ คุณคะ
คุณคะ ราคารถคันนี้ที่คุณเสนอไปเมื่อกี้มันก็สูงเกินไปจริงๆ ราคารถคันนี้ถ้าขายตอนนี้ ก็น่าจะขายได้ในราคาที่น้องผู้ชายคนนั้นเขาเสนอให้คุณ
คุณคะ เรื่องนี้ฉันรู้ แต่ว่าฉันไม่รู้จะทำยังไงแล้วจริงๆ
พี่ครับ ทำไมพี่ถึงจะขายรถคันนี้ล่ะ
คือ ลูกฉันเขาป่วยเป็นโรคมะเร็งตั้งแต่กำเนิด ตอนนี้เขาก็เพิ่งอายุได้แค่5 ขวบเอง ตั้งแต่เขาเกิด เขาก็อยู่ในโรงพยาบาลจนถึงทุกวันนี้ เพื่อจะหาเงินค่ารักษาของน้องเขา บ้านที่เราอยู่ฉันก็ขายไปแล้ว รถคันนี้ที่เราต้องขายก็เพื่อจะไปเป็นเงินค่ารักษาของน้อง ฉันก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วจริงๆ
แล้วคุณรู้ไหมคะว่าโรคนี้มัน
ฉันรู้ดีค่ะ หลายคนก็เคยห้ามฉันว่าให้หยุดการรักษาต่อ แต่ว่าถึงแม้จะมีโอกาสแค่1 ในล้าน ฉันก็ไม่มีทางยอมแพ้เด็ดขาด เพราะว่าเขาเป็นลูกสาวของฉัน ฉันอยากให้เขามีโอกาสเติบโตเป็นผู้ใหญ่ เพื่อให้เขาได้เห็นว่าโลกนี้ยิ่งใหญ่และสวยงามขนาดไหน
คุณคะ ฉันเห็นถึงความรักความห่วงใยที่คุณมีให้ต่อลูก ถึงแม้ว่าน้องเขาจะโชคร้าย ป่วยเป็นโรคร้ายแรง แต่ก็ยังโชคดีที่น้องเขามีแม่แบบคุณ รถคันนี้ฉันขอซื้อเองค่ะ บัตรใบนี้มีเงินอยู่1 ล้านบาท รหัสบัตร66ตัว คุณรับไว้นะคะ
คุณคะ เงินนี้ฉันคงรับไม่ได้หรอกค่ะ รถคันนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นรถใหม่ ราคามันก็ไม่ได้สูงขนาดนั้นนะคะ
คุณรับไว้เถอะค่ะ ลูกคุณยังต้องการเงินค่ารักษาของคุณอยู่
ใช่แล้วครับพี่ พี่รีบรับไว้เถอะครับ
ขอบคุณคุณนะคะ
อ๋อ ยังมีอีกเรื่องหนึ่งนะคะ รถคันนี้คุณเก็บไว้ใช้ก่อนเลยค่ะ ที่บ้านฉันมีรถหลายคัน เอาไปคงไม่ได้ใช้ อีกอย่างคุณจะได้สะดวกเวลาไปโรงพยาบาล แต่ว่าคุณอย่าเพิ่งปฏิเสธนะคะ ถ้าเกิดว่าการเดินทางทำให้คุณต้องเสียเวลาในการดูแลลูก ตลอดระยะเวลาที่คุณทำมา มันก็คงเปล่าประโยชน์ ส่วนอันนี้เป็นนามบัตรของฉัน ถ้าคุณมีธุระอะไรคุณสามารถติดต่อฉันได้เลยค่ะ
ฉันขอบคุณคุณมากนะคะ
เดี๋ยวฉันมีธุระที่ต้องไปทำต่อที่บริษัท ยังไงฉันขอตัวก่อนนะคะ